ใครที่มีที่ดินรกร้างเนี่ยบอกเลยว่าถ้าเราปลูกต้นไม้กับไม่ปลูกต้นไม้เนี่ยตอนนี้รัฐเขาคิดภาษีนะครับถ้าเกิดว่าเป็นที่ดินรกร้างเนี่ยจะโดนภาษีแบบเยอะมากเลยนะครับก็ข้างหลังเราเพิ่งทำการ clearing ที่นะครับเป็นที่ดินของที่บ้านนะครับผมก็เป็นตัวแทนขายที่ดินแปลงนี้ด้วยนะครับถ้า เรามาปลูกต้นไม้เราก็จะโดนภาษีนะครับแค่ 0.01 ถ้าเป็นบุคคลธรรมดานะครับจะไม่โดนภาษีเลยนะครับถ้าปลูกต้นไม้เต็มพื้นที่ สวัสดีครับพบกับผมนะครับมินท์สมองอสังหานะครับวันนี้เราก็อยู่แถวแถวหนองแขมนะครับ
เขตหนองแขมกรุงเทพมหานคร
อยู่กับตรงนี้นะฮะคือห่านทองคำของเราปิ้ง ด้านนี้เป็นที่ดินนะครับ12 ไร่นะครับติดถนนใหญ่เลยวันนี้จะมาเล่าให้ฟังเรื่องเกี่ยวกับภาษีแล้วกันนะครับสำหรับใครที่มีที่ดินรกร้างเนี่ยบอกเลยว่าถ้าเราปลูกต้นไม้กับไม่ปลูกต้นไม้เนี่ยตอนนี้รัฐเขาคิดภาษีนะครับถ้าเกิดว่าเป็นที่ดินรกร้างเนี่ยจะโดนภาษีแบบเยอะมากเลยนะครับก็ข้างหลังเราเพิ่งทำการ clearing ที่นะครับเป็นที่ดินของที่บ้านนะครับผมก็เป็นตัวแทนขายที่ดินแปลงนี้ด้วยนะครับถ้า เรามาปลูกต้นไม้เราก็จะโดนภาษีนะครับแค่ 0.01 ถ้าเป็นบุคคลธรรมดานะครับจะไม่โดนภาษีเลยนะครับถ้าปลูกต้นไม้เต็มพื้นที่แต่ถ้าเกิดเป็นนิติบุคคลเนี่ยจะโดนภาษี 0.01% นะครับแล้วก็สำหรับถ้าเกิดเป็นที่ดินรกร้างแล้วเราไม่ปลูกต้นไม้เลยเนี่ยมันจะภาษีเป็นขั้นบันไดนะครับ3ปีแรกจะอยู่ที่ 0.3 ปีที่ 4 ถึงปีที่ 6 จะอยู่ที่ 0.6 แล้วก็ปีที่ 7 ขึ้นไปเนี่ยจะอยู่ที่ 0.9% เลยนะครับซึ่งแบบถ้าเกิดใครไม่ทำอะไรเลยอาจจะโดนภาษีอ้วกเลยนะครับก็แนะนำว่าใครที่มีที่ดินนะครับให้ปลูกต้นไม้เป็นต้นกล้วยต้นอะไรก็ได้นะครับก็จะประหยัดภาษีได้ถ้าเป็นชื่อบุคคลธรรมดานะครับก็จะไม่โดนภาษีเลยได้รับการยกเว้นแต่ถ้าเป็นนิติบุคคลนะครับก็จะเหลือ 0.01 นะครับแล้วก็ที่ดินข้างหลังของเราเนี่ยก็ประกาศขายด้วยเหมือนกันนะครับสำหรับคนที่สนใจจะทำเป็นโครงการหมู่บ้านนะครับ luxury เป็นปั้มน้ำมันเป็น community mall หรือเป็นโกดังนะครับอพาร์ตเมนต์คอนโดเนี่ยก็ 12 ไร่สามารถที่จะใช้งานได้เต็มพื้นที่นะครับด้านขวาของผมเนี่ยเป็นหมู่บ้านชนันทรนะครับเขาก็ทำเป็นโครงการเหมือนกันนะครับใครที่เขียนโปรเจกต์ feasibility นะครับถ้ามันคุ้มก็สามารถที่จะทำได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าน่าจะต้องทำเป็นประมาณไซส์สัก luxury หน่อยก็จะคุ้มค่ากับที่ดินนะครับไม่งั้นมูลค่าของที่ดินอาจจะเยอะมากเกินไปนะครับส่วนด้านซ้ายของเรานะครับอันนี้บอกเลยว่าไปเจอตัวแทนขายด้วยนะครับก็อยากจะรู้จักตัวแทนขายที่เป็นตัวแทนขายมืออาชีพนะครับแบบซื่อสัตย์จริงใจ คุยกันง่ายๆนะครับพี่เจ้าของที่ก็มาถามเขาว่าทำอะไรดีวะนะครับพี่ก็บอกว่าให้ทำเป็นโกดังปล่อยเช่านะครับซึ่งตอนแรกเป็นสนามฟุตบอลเก่าเขาก็เลยมาพัฒนาฝั่งนี้นะครับสร้างตึกขึ้นมาแล้วก็ทำเป็นเหมือนกับ Shopee นะครับส่งของแล้วก็เป็นไปรษณีย์เป็นแฟลตนะครับก็อยู่ตรงนี้ส่วนด้านในเนี่ยเขาก็เอาสนามบอลมาทำเป็นโกดังซึ่งขายพื้นที่ของโกดังเนี่ยเป็นตารางเมตรตารางเมตรหนึ่งก็มีตั้งแต่80 บาทไปจนถึง 200 300 500 เลยนะครับก็ลองคูณดูว่าถ้ามีพื้นที่เยอะเนี่ยเราจะสามารถสร้าง Passive Income ได้เท่าไหร่นะครับส่วนสำหรับแปลงหลังนี้นะครับก็ฝากที่ดินแปลงนี้นะครับไว้ในอ้อมใจด้วยนะครับแล้วก็สำหรับใครที่มีที่ดินรกร้างนะครับก็อย่าลืมเอาความรู้ตรงนี้นะครับไปประหยัดภาษีนะครับไม่งั้นโดนเรียกเก็บอาจจะบานเลยก็ได้นะครับเพราะว่ามันแพงมากๆเหมือนกันถ้ายิ่งมูลค่าที่เยอะๆมันก็อาจจะทำให้เจอภาษีเยอะนะครับก็สำหรับแปลงนี้นะครับราคาเบาๆนะครับจับต้องได้นะครับปี 2567 บาทตอนนี้ยังไม่ได้ปรับราคานะครับอยู่ที่ตารางวาละประมาณ 50,000 บาทนะครับไร่หนึ่ง20 ล้านเท่านั้นเองนะครับรวมทั้งแปลงก็อยู่ที่240 ล้านนะครับถ้าใครสนใจก็มาช่วยเราขายก็ได้หรือถ้าใครสนใจอยากจะเป็นซื้อทำ community mall ทำหมู่บ้านโครงการนะครับก็ติดต่อมาได้ที่ Inbox ได้เลยนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับลาไปก่อนเดี๋ยวยังไงเนี่ยมีแปลงหน้าๆเดี๋ยวจะมาคุยให้ฟังใหม่นะครับถ้าเพื่อนๆอยากให้มีคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้อีกนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสมองอสังหานะครับก็วันนี้ลาไปก่อนขอบคุณด้วยนะครับสวัสดีครับ